จานเดินไปหน้าไปต่อหน้าหมด ดูน้ำไม่หน่อยผมว่าเอาไม่น่าจะใส่แล้ว
เอาของเข้าไปก่อนเอาของเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามไป ของไปรอไว้ตรงนั้น จ้างเรือลำนี้
มีราคาเนี่ยอาจารย์สอนเปลี่ยน
แบบนี้อาจารย์เขาก็ ไม่หมดไม่ต้องเรือใหญ่ครับ
คุณทหาร
ไม่เกี่ยว
เอาเลยสิ
เอาพี่ได้ก่อน
ไม่อยู่แล้วแต่ทีไม่ไปหมดแล้ว
ถ้าลงต้องเดินไป
อันนี้นี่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 
นี่ครับนี่ครับ
นี่อีกอันนึงนี่
รับประกันนะไม่มีจมครับ
แล้วพี่นั่งเงี้ย แต่นั่งได้องค์สององค์นะครับ
นั่งนี่นั่งได้
ได้ครับ
นี่เรือครับเรือ นี่แหละเจ็ตสกีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไปแบบร้านนาเลยครับในในร้านนี้เลย อันนี้แน่นอน
นั่งได้เลยครับ
นั่งได้ลองดู ดีว่ะโห
นั่งได้เลยครับ
โหอันนี้
รถดี
รถรถยังได้เลย
ไม่มีครับอันนี้
ไม่ล่มครับนั่งเลย
นั่งข้างหลังดีกว่าใช่ไหม
นั่งกลางนั่งหน้านั่งไหนได้หมดครับ รถรถทั้งคันยก
ไปวะ
มา
อะไรอยู่อ่ะ
ไปไป
ไปช่วยเขา
มีเป็นโยมช่วยเข็น
ไอ้ไก่เอาไม่อยู่น้ำหวาน
รู้อ้วนมาเลยมาวะมากับเรือนั่นแหละเออมาเลย
นี่
โอ้เอาต้องไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ เนี่ยรถรถร่างกายยังขึ้นได้เลยพี่
เหรอ
ครับ
เฮ้ยบ้านเองอยู่ไหนเนี่ย แล้วบ้านเองอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
บ้านเองอยู่ไหน
อยู่นี่ครับท่วมหมดเลยครับหลังคาอะไรไปหมดแล้ว
ไปหมดเลยเหรอ
หลานไม่มีนมไม่มีอะไรกินเลยพี่
ไปเที่ยวไปไหนตายเองไปทำไมอ่ะไปไป ไปตามนู้น เขาต้องตามเราไปดิ ไอ้หยอยมันไม่มา ไอ้หยอยมาช่วย กูเพิ่งแห้ง นี่มันลดนะเนี่ยน้ำมันลดนะเนี่ย
ขึ้นครับ
ขึ้นเหรอ มาวันนั้นเยอะกว่านี้นะ
วันนี้ขึ้นเยอะครับหลวงพี่
วันนั้นมาตอนกลางคืนเนี่ย
วันก็เยอะวันนี้ก็ขึ้นจะขึ้นมากกว่า เห็นน้ำแล้วเพิ่งจะไหลเข้า
เราจะเข้าด้านไหน
ด้านนี้ได้ครับพี่เนี่ยเข้าเข้าซอยเนี่ย
เข้านี้แล้วค่อยออกนู่นเลยเหรอ
ครับ
เอาเข้านี้ก่อนก็ได้ เข้าซอยนู้นก็ได้ซอยซอยบริพลก่อนก็ได้
ซอยโน้นมันย้ายออกไปเก็บหมดแล้ว
ยังยังพอมีที่โยมที่รู้จัก ที่ที่จะไปที่จะไปหาโยมที่รู้จัก
เข้านี่เลย
เข้าเข้านู้นก่อน
เข้าโน่นเลยฮะ
เข้านู้นก่อน แล้วค่อยวนกลับมานี่
เด็กเยอะหลายคนนะครับ
ไปไปนู้นก่อน ถ่ายรูปภาพได้ถ่ายเป็นบรูปภาพ มีรูปภาพนั่นเลย
เป็นยังไง
วางวางเอาหมาออกมาอีกห้าตัว
มาบ้านไหนบ้านไหนบ้านข้างลึกๆอ่ะ
ข้างในครับแค่คอ
เนี่ยพี่
ลึกลึกนั่นเนี่ย
วินเนี่ยคอผมเลย
คอเลยเหรอ
ครับในซอย
ในซอยซอยบริพลอ่ะ
คนก็ออกไปเยอะแล้วครับหมดแล้ว
ซอยไปติดผล
จะหมดแล้วครับ
พอ ตรงไปเลยพอเข้าไปแล้วก็ตรงเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลย
เหรอ
ทางที่จะทะลุออกข้างปาต้าได้
โอ้บ้านนู้นบ้านหมาใหญ่เหรอ
ห้าตัวตัวใหญ่ๆนั่นเลย ดีมัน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 ไม่ดุถ้าดุผมก็ไม่ช่วยหรอก
นี่นี่มันมันมันขึ้นสูงหรือยังหรือยังไม่สูง
น้ำอ่ะ
น้ำอ่ะ
นี่กำลังขึ้นแล้วครับ
สูง
เออออกมาหน้าบ้านหน่อยนะ <laughs> จะเอาของให้นิดหน่อย
นี่ นี่มันกำลังจะ
โทรโทรบอกบ้านตาน้อยให้หน่อยติดกับยายยายอะไรดอยสุเทพอยู่ไหม
นี่มันท่วม
โอ้นี่ใครเตี้ยๆนี่อยู่ไม่ได้เลยเนี่ย
ได้ครับ
รถนี้ก็ออกไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย รถนี้ออกไม่ได้แล้ว ถ้าขึ้น ก็เสียแล้ว
คนไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาร
ถเอานี้ไม่ทัน
เลยเก็บของไว้ข้างล่างล่างเลย
ไอไอเรือเครื่องมันไม่มีเหรอวันนั้นมันมีเรือเครื่อง
มันมันมันนาน
เรือมูลนิธิเขาจะเข้ามาช่วงบ่ายๆ
อ๋อบ่าย
ครับ
อันนี้มันไปถึงบางพลัดไหม
มีรถวิ่งนะ
สะพานข้างหน้านะครับ
มันติดสะพาน
ครับ
ครับผมติดสะพานตรงสี่ห้านะน้ำมันไม่มัน ไม่ข้ามสะพานอยู่
อ๋อมันไม่ข้าม
อันนี้น้ำมันช่วงนี้มันไปแค่ห้างปาต้าแล้วก็ตั้งวัดเสง
อ๋อ
เข้าซอยสี่สาม
แล้วก็ วัดบางพลัดหมดเลยตรงนั้น กำแพงกำแพงบ้านพัง วัดบางพลัด
น้ำท่วมนะโยมนะ โอ้ยทั่วหน้ากันเลยนะเนี่ย
เหมือนเพียงของ กระบน หลวงพ่อมาแจกครับ
บางคนเขามีเรือเขาก็ไม่มารับ
ไปไปข้างในก่อน
เอาข้างในก่อนนะเดี๋ยวออกมา
อันนี้เรือลำใหญ่เลยเนี่ย
ครับครับ
น้ำมันไหลเข้าแล้วแรง
โอ้
เริ่มแรง
น้ำกำลังขึ้นไหลออกไป
น้ำกำลังขึ้น
เนี่ย เดี๋ยวจะแถม
ได้
แถมพาพระพาพระอาจารย์เข้าไปแถวแฟลตหน่อยนะ
เอาละ
แถวแฟลตออกมาไม่ได้เลย
น้ำกำลังเริ่มต้นไหลเข้าประชิด
เมื่อวานผมเข้าไปข้างในมิดหัวเลยอ่ะ
พี่พี่แจ๋วอยู่บ้านเปล่า เออแล้วออกออกโผล่หัวออกมาหน่อยนะออกมาถึงซอยแล้ว
อ้าว ไลเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆครับ
อะไรเหรอเดี๋ยวได้ครับ
โยมเลยไปก่อนก็ได้
อ่า
แค่ที่ที่จะ
อ้าวโยมอ่ะหายชุดหนึ่ง
นี่เรือคน
ไม่เป็นไรไม่ต้องออกมา
ค่อยๆลงมาพี่ค่อยๆลงมา
ไม่ต้องลง
นี่รับ
ครับ
ไม่ได้
ไปได้
พี่หลวงพ่อครับ ตอนไหนมีคนโผล่มาด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรแค่นั้น แค่นั้นแหละ แค่นั้นก่อน
พักครับเดี๋ยว
ในน้ำไว้พอ
เดี๋ยวไม่รอบ
ช่วยช่วยส่งให้เรือ
พี่มามามานี่
เออ
ทำเลยไหม
เอาน้ำมาเดี๋ยว
มีของแข็งแรงกว่านั้นนะครับ
อันนั้นสองสองชุดอ่ะ เอาไปลองนั่นนะอันนั้นแหละ
แข็ง ได้ครับพี่นะมันก็
โยนเลยนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อ้าว
จะหล่นจะหล่น <laughs>
ไปหล่นดิ เอาคนละเอาสองชุดอ้าวพ่อโบรับ
จะหล่นนะ ไม่ถึงไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง
เฮ้ย
อาจารย์โทษ
มาอะไรพี่
ไม่เป็นไรโซโซ
อันเดียว
ไม่เป็นไรอันเดียวอันเดียว
โซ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 อ่าอาจารย์ขอบคุณครับ
อ่า ไม่เป็นไรพี่ดำช่างมัน หาไม่เจอหรอก
อาจารย์ครับอาจารย์
ฮะ ไปทางไหนอ่ะ
โอ้ ขนาดนี้เลยนะ
ทดสอบเปิดเลย
ลงมาต่ำกว่านั้นอีกหน่อยได้ไหมครับมีเชือกไหม เอาเชือกผูกหย่อนลงมาครับ
เดี๋ยวมาดีกว่าเดี๋ยวตรงนี้นะ
หย่อนลงมา
เข้าซอย
เดี๋ยวเขาไปซ่อนนี่ก่อน
ถึงไหมลูกหย่อนมาอีกได้ไหม
ตาน้อยอยู่ไหมตาน้อยอยู่ว่ะ
อีกหน่อยลูกอีกหน่อย อีกหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ไปไม่หัวผมเลยเนี่ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่หัวเลยเนี่ย
ไม่ใช่อ้อมไปแค่นี้ไม่ไปไกล
ขอขึ้นเลย
ไม่ไกล
ขอพระอาจารย์ครับ
โค้ง
อาจารย์ขอชุดหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมานี่ครับ
เดี๋ยวออกทางโน้นมานี่
มาลองล่างเลยครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกทางโน้นก่อน อ้าวมานี่ลงมาหน่อยพี่ นี่นี่มานี่หน่อย เนี่ยเอามันลงมา ยืนลงมา
อ้าวดึง
อ่าเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนะทางโน้น <laughs> เดี๋ยวเข้านี้จะออกโน้น ไปมาต่อ
การจะไปไหนกัน
ก็ไปแค่นี้ก็กลับนี่แหละ
เนี่ยมีรอยตรงตรงกลางบ้านแฝดเลย หน้าบ้านเลย
อ่า
เดี๋ยวข้าไปแจก ไปไม่ไหวแล้ว
โอ้ยหนักนะ
ขอบคุณครับ
อ่า
ตา ฟ้ามาแจกเนี่ย แต่ไม่รู้แจกเท้าอ่ะ เขาขี้อยู่
เออแต่เดี๋ยวเขาเลี้ยวมาทางนี้เหรอ
เลี้ยวมา
หวานที่บ้านเป็นไงบ้างอ่ะโอ้โหมีจ้ามีบ้านได้นอนที่ไหนอ่ะก็ออกไปอาศัยนอน
พี่นี่เหรอ
อ่าจับชุดหนึ่ง
เอามาบ้านหนูเหรอ ให้บ้านหนูด้วยนะ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป ไปนู่นไปด้านนู้น
เอาหยิบเอาสิหยิบเอาหยิบเอา หยิบเอาจะเอานั่นขนมเอาไปถุงนึง ตายหยิบขนมให้เขาด้วย
เป็นห่วงเขาออกกันไม่ได้เลยนะ ลิฟต์หมดแล้วอ่ะ
อ่ะ น้ำแบกกันนะมันจะไม่พอนะ เดี๋ยวพูดไปด้านนู้น
เปิดแล้วเปิดแล้ว